ทำนายความฝัน ทำนายความฝัน ฝันเห็นตัวเองเป็นนางเงือก ฝันว่าตัวเองเป็นนางเงือก ฝันเห็นตัวเองเป็นนายเงือก เป็นนายเงือกด้วย เป็นนางเงือกด้วยนี่ นายเงือกก็เงือกผู้ชาย นางเงือกก็เงือกผู้หญิงนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงให้ค่ะ และเอ๋จะใช้ไพ่ออราเคิล ทำนายเลขนำโชคให้เรามาดูกันใบแรกนะคะ ฝันว่าตัวเองกลายเป็นนางเงือก ฝันว่าตัวเองกลายเป็นนายเงือก เหมือนจะมีคนมารักมาชอบนะ มีคนเอาของขวัญมาให้เนี่ย ของกล่องของขวัญ กล่องของขวัญ มีคนทำของใส่ด้วยนะ มีคนทำเสน่ห์ทำของใส่ด้วยนะ ฝันเห็นตัวเองเป็นนายเงือกหรือนางเงือกนี่ มีความหมายที่ลึกซึ้งนะ แล้วก็เป็นการเตือนภัยอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เลขนำโชคค่ะ ได้คู่ธาตุน้ำนะ 4 6 เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำ 1 4 6 ฝันเห็นตัวเองกลายเป็นนายเงือกหรือนางเงือกเนี่ย ให้เล่น1 4 6 ค่ะ 1 4 6 ฝันเห็นตัวเองกลายเป็นนางเงือก หรือนายเงือก ท่านจะมีเสน่ห์มากมายมหาศาล มีคนมารัก มีคนแว้นขับมอเตอร์ไซค์ขับรถมาหา จะมีเพศตรงข้าม จะมีเพศตรงข้ามมารักมาชอบ จะได้เงิน จะได้ของขวัญจากเพศตรงข้าม จะมีคนอิจฉาริษยา ทำคุณไสยสาปแช่ง มีคนอิจฉาริษยา ทำไสยศาสตร์ ท่านไม่กล้าเสี่ยงที่จะคบหากับคนบางคน เพราะท่านกลัวว่าเขาจะหลอก มีคนมารักมาชอบ มีเพศตรงข้ามมารักมาชอบ แต่ท่านไม่กล้าเสี่ยงเดินเข้าถ้ำ ท่านไม่กล้าเสี่ยงเข้าถ้ำหลังน้ำตก ในหลังน้ำตกเนี่ยมีถ้ำ ท่านไม่กล้าเข้า ท่านกลัวว่าถ้าเข้าไปในถ้ำแล้วเดี๋ยวจะเจอพญานาค เจอมังกร เจอหมี จะมีเพื่อนเก่าคนหนึ่งอ่ะพยายามจะติดต่อท่านมาแต่เขาหาเบอร์ท่านไม่ได้มีเพื่อนเก่า อยากจะติดต่อท่านน่ะ เขาส่งสัญญาณมาแล้วล่ะเหมือนส่งพลังจิตอ่ะจุดคบไฟ3อันเลยมีเพื่อนเก่าอ่ะอยากจะติดต่อท่านนะ ฝันเห็นนางเงือกฝันเห็นนายเงือกฝันว่าตัวเองกลายร่างเป็นนางเงือกเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าท่านจะสนใจเกี่ยวกับ โบราณคดีอารยธรรมโบราณ นี่เป็นการขุดเจอสุสานโบราณเป็นการขุดค้นสุสานโบราณฝันเห็นตัวเอง ฝันเห็นตัวเองเป็นนายเงือกนางเงือกเนี่ยท่านจะสนใจเกี่ยวกับวิชาอารยธรรมประวัติศาสตร์โบราณคดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นฝันที่เตือนเกี่ยวกับว่า ความมีเสน่ห์อาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้เพราะว่าคนที่เข้ามาชอบมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีผู้ชาย2คนมาจีบพร้อมกันคนหนึ่งอ่ะมีรถ คนหนึ่งมีม้าอีกคนหนึ่งเดินมา คนฝันว่าตัวเองเป็นนางเงือกก็คือว่าจะมีผู้ชาย2คนมาชอบหรืออาจจะมีผู้หญิง2คนก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะมีผู้หญิง2คนน่ะมาชอบคุณหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะก็อาจจะมีผู้ชาย2คนมารักคุณก็ได้ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะ